เป็นบรรยากาศ
โอเค เออมาเนี่ย มารอเผาเด้อ สบายดีเด้อสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขสุขคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวพวงคนอินดี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงคลิปกัน โดนเติบเนาะเป็น เกือบสิเข้าสองเดือนน่ะเกือบสิเข้าสองเดือนนะ ยังบ่ได้ลงคลิปเนาะต้องขอโทษขออภัยเด้อที่ เอฟ ซี เนาะ ขอโทษขออภัย ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เบิร์ดสุขสุขคนเนาะที่บ่ได้ลงคลิปมื้อนี้ก็ มื้อบุญเนาะก็เลยว่าสิมา ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศในน้อยหนึงเนาะ กับบ่าวทองแก้วเนาะมากับบ่าวทองแก้ว
ตามตามพี่น้อง
เพิ่นก็ มาเล่นนำกันเนาะไป แล้วว่าจะ เข้าไปจุดบั้งไฟเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวพวงแล้วกันเด้อพี่น้องวันนี้เฮาก็เล่นน้ำเพิ่นนะ ไปพี่น้องเข้าไปอยู่เลย
ไป เดี๋ยวสิเข้าไปวัดเนาะ ฝาก เอฟ ซี เบิ่งอันชมครับชมบรรยากาศเลยเนาะ ว่าสิเป็นจังได ไป ย่างไปทางหน้าเลยก็ได้
ข่อยหน้าดำโพด ไอโฟนมัน จะมาปีกับเขาเลย
มาหาคอยก็ได้ ไป มีแต่ สิพา เอฟ ซี ไปเบิ่งบรรยากาศอยู่วัด บ้านพุทธเฮนเนาะ ว่าสิคึกคืนส่ำใดมื้อนี้เป็นมื้อบุญบั้งไฟเนาะจัดงานใหญ่ว่าซั่น ใหญ่สมควร ไปทางแก้ว เด้เข้าหากล้องเลยเด้ มามา เข้ากล้องนำกัน
ตามมาเลยพี่น้อง
ไปทีมงานเฮา ไปทีมงานเฮาก็ ทีมงานไปก่อนเลยเนาะ
ไปก่อนแล้ว
ไปก่อนแล้ว เอาน้ำน้ำลัง เอาไป
ตามมาแล้ว
เอาเนาะตอนนี้ก็ฮอดวัดแล้วที่เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง กะสิ พา เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะไปเบิ่งบรรยากาศว่า สิคึกคืนส่ำใดเนาะ อันบุญบั้งไฟบุญบั้งไฟบ้านดะเซียใหญ่เนาะ หรือว่าดะเซียพุนหิน เออ ทางนี้ก็บ่าวทองแก้วเนาะ ไปเดี๋ยวสิพา เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะเข้าไปในงานเลยเนาะ ทองแก้วมาพี่สิไป ไปทางหน้าก็ได้ เดี๋ยวไปทางหน้าแล้วก็ถ่ายมา ไปเด้อสีส้มเนาะ จักสิได้ยินจักบ่ ได้ยินอยู่บ่ เดี๋ยวอัน เดี๋ยวสิขึ้นจูดบังไฟเนาะพี่น้อง ไปเดี๋ยวเดี๋ยว ไปส้ม มามาทีมงานเรามามา สมวย ไปเดี๋ยวพาไปส้มเด้อ มาจับจับนี่ก็ได้นะ มามามาน้ำกัน ไปไปทีมงานเรา ไปไป ไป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  ทองแก้วไม่ใช่เลย เย้ทองแก้ว เอาฝาก เอฟ ซี เพื่อนสุขุมสุขนเด้อกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามเพื่อให้กำลังใจบ่าวพวงก็ดีเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ เออ ทีมงานเฮาสิขึ้นบ่ทีมงานเฮา เออเออหยุดหยุด บังไฟเออหยุดหยุด เออโอ้ยหยุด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 เท้า
ไปคอมเองคอมเองตัวนี้
โอ้คนกันเองเฮ็ดกันเองบ่ โอ้ยคนกันเองเฮ็ดกันเองหยุดใจเย็น
เออเออเออ
พอใจเย็น มานะหยุดหยุดก่อนกูจุดบังไฟก่อน โอ้ยโอ้ยมึงช่วยกูนะช่วยกูเนี่ยขาม
เราหัวหน้าเพิ่นโดนลุ่มเพิ่นว่าเพิ่นโดนลุ่มโดนลุ่ม เรียบร้อยนะพ่อพี่น้องนะ
อินแปลงมันก็สิตกอยู่บ้านอินแปลงพุ่นแหละเนาะขอลูกขอหลานเราอย่าบอกเลยเด้อ
โอ้เด้อ
อ่าบางแต่บอกให้สมัครกินมาเนี่ยบางไฟมืออาชีพของเห็นมาเนี่ยไป ยังออกกันยังออกกันเด้อพี่น้องไปได้ไปกินแต่ละคอยยังกันยังกันเนาะเพื่อความปลอดภัยให้ลูกให้หลานไปที่เฮ็ดว่าเออผมคิดว่าจะงาน
โอ้เปียกซะเลย
อ่าตัวเรื่อง ดีที่แห้งสุขภาพสุขของเนาะไอ้ยังก็ได้เนาะ
รถรูปรถรูปครับ
มันเห็นกูเอง
มันโดนรูปโดนรูป
แล้วว่าแบบนี้
มันลุมกู
ส่วนก็ สีสาแดงใหญ่กระเป๋า
ฮะ เออจุดจุด
แบบว่าอ่า โลกโอ้โห
มันเฮ็ดกูเองมันเฮ็ดกูเอง เกิดมันเลย อ๋อตอนนี้บังไฟยังล่ะ
ท่านบอกว่า อาจารย์เริ่มต้นเพื่อบ้านเลย
ขึ้นแล้วเด้อบัดนี้เนาะ
เออคือต้องลุกทางเพชรดีแท้เออเพิ่นประสานกันนะระหว่างบ้านที่แจกกับบ้านได้เสียใหญ่เออพนักกันบ่หลายหรอกคนว่าเอาจะนำสีกันไป
โอ้มึงเนี่ย
ขออนุญาต
มึงวอนเองมึงวอนเอง
พี่น้องลูกหลานเราอยากบอกกันนิดนึงเนี่ยเพราะว่าถ้ามันระเบิดมันก็สิหัวหัวต้องลอยเนาะเอาเรื่องอะไรยังบอกว่าเอาขอขอขออยากบอกกันเออ
เออ ขึ้นบ่ขึ้นบ่
เอาใช้เลยได้แบบนี้จันทร์ที่สารบาลเนี่ย เอามาจุดเนี่ย ขาผู้จัดไทย
แสนทรมาน
ใส่ชุดนับสองนับสามเห็นแล้วมาดิเออ
ตอนนี้ทีมงานเฮา พอสอขาทีมงานกัน
อันนี้เห็นไหมมีบุคคลที่สันว่าตั้งบ้านที่แตกแต่เป็นเสียหายตกอยู่บ้าน
มึงก็อย่าสวยโอกาสนะตีบักคาย
อันนี้ครับ อันนี้ว่า อาทางในบ้าน
เออ
อาบ้านอันนี้คือชีน้ำ น้ำหนึ่ง
ใช้บังไฟเฮา
น้ำ
บ่แล้วบ่แล้วสิจูดแล้วสิจูดแล้วสิจูดแล้ว
น้ำสาม
ขึ้นบ่ ขึ้นบ่
เจ้าภาพนะ จะเริ่มสอนฉัน
ตอนนี้สิเราสัมภาษณ์เบิ่งเนาะ
เจ้าภาพคุณ
สัมภาษณ์อันนั้นนะ
เออก็เสียใจ
มือบังไฟว่าสิมั่นใจส่ำใดเนาะ
ฮะ
เราสิถามทีมงานเฮา
คุณเสียไว้
ทีมงานเฮาเนาะนี่เนาะ
แต่ว่าเพราะว่าเฉยๆก็มาบอกเพื่อนว่า
เฮ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโทษโทษโทษ มั่นใจบ่ มั่นใจลอยบ่
ลอยลอย ลบ
ลงมาจากล่าง
ลบลบลอยลอย
ฮะ
ลบลอยลบลอย
จากล่าง
หาล่าง
ใช้ทีมงานเฮาเอิ้นมาติ
อันนี้มันมาจากเสียใจด้วยเจ้าภาพไป
ลอยลอยอ่ะ
สิแตกหรือสิคืนนะ
สร้างของ
สิแตกหรือสิคืนนะ
แตกเลยซ้ำ
คนคนเชื่อสร้างอย่างนี้
แตกสาม บังไฟไฟ
เจ็ดรถ
บ่
ฮะ
ไปข่อยนี่
โอ้ย
ยังบอก
มาเอาน้ำเด้อเดี๋ยวนี้เด้อมาเอาน้ำเด้อ
อ่า อันนี้เจ้าภาพไปเด้อ
เอานี่อาจารย์เด้ออาจารย์อาจารย์บังไฟ
เอออาจารย์ผู้ภาคบอกให้
เออ
อันนี้ก็มัดเอาคือกันเด้อพี่น้องพี่น้องก็จะได้มาไปสมัครเด้อ
เออมัดเอามัดเอา
จะอดใจรอก่อนเพราะว่าเออ ต้องต้องมี
เออเออเออ ไฟสิแข่งไฟสิแข่งเอา ลงกันลงกัน
อันนี้เจ้าภาพจากบ้านที่เสียใจเด้อ
ฮะ
ที่ได้ประสานกับบ้านที่แตกว่าบ้านที่แตกเพิ่นมาเป๊ะแล้ว
ฮะ คันบังไฟก็ขึ้นไฟเสียเจ้า
เออแล้วแต่บ้านที่เสียใจเจ้าภาพที่จะเป็นอะไรเนาะเพิ่นขอต่อลำดับเพิ่นว่า
แซ่บบ้านหลังเลยลงบ่ ลงบ่ลงบ่
แปดกับหกพยานมันเจ้าภาพ
ล้านหนึ่ง เอาล้านหนึ่งหมดแล้วบ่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 
อะไรก็ยาหน่อยก็ยา เป็นเจ้าภาพโอ้
ล้านล้านหนึ่ง เอา
จ้างมาแต่กับบ่แต่ดอกแต่ว่าคุณลูกแกสองขอดอก
ล้านหนึ่งล้านหนึ่งแปดแสนไว้
เพราะว่ามันเฒ่าแล้ว
ล้านหนึ่งยังแปดแสน
มาเบาแท้บ่
โอ้โหบังไฟเจ้าถิ่นแม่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 
เอาขอขอพี่ได้รู้จักเด้อ
บ่เอาบังไฟคอยนี่บังไฟคอยนี่
เออยังออกยังออกไปนะเฒ่านะ
แม่บังไฟแม่
ว้าย
เออ
ไปเสียว
เนาะ
มันก็ขึ้นนู่นแหละบังไฟหน่อยนี่เนาะ
ตัวแทนคอยมาจูดแล้วบัดนี้เด้อ
เอาเสียเพิ่นลงต้มนะเอาเสียลงต้มนะ
แน่เสียรถไถคอยอยู่ใส่ระบาดเนาะเป็นตัวแทนของกันอ่าภาษีน้ำหนึ่งน้ำสามเนี่ย
เฮ้ยแข่งมาเว้ยแข่งมาเว้ยบังไฟเฮา
น้ำ
ล้างน้องล้างน้อง
แข็งบ่แข็งบ่
ล้างน้อง
แข็งบ่แข็งบ่
น้ำสามอันนี้ตัวแทนจาก
แข่งอยู่แล้ว
แข็งบ่
มาเลเซีย
ว่าทางลงนี่แข่ง
น้ำมาดิ
เออแข็งบ่ล่ะ
อ่า
บังไฟนี่แข่งบ่
ไม่ผู้ใหญ่ช่วย
บังไฟแข็งมันบ่
พี่ข้างนอก ให้พี่ข้างนอกให้ได้บุญในสิ้น แต่ไปก็ไกลก็โยสูงแต่ว่าน้ำใจเออนี่ เลือดยังยังคุณเจ้าคุณ
เอาลงต้มลงต้มลงต้ม
คุณคุณรอดทั้งหมด เออ
นี่แหละเนาะ
เออ
นี่คือบรรยากาศบนบ้านเฮาอาชีพประมาณนี้แหละ
เออ เอออยาก
ขึ้นกัน ขึ้นกระลงบ่ขึ้นกระลงเพิ่นว่า
เกิดมาเกิดเตะเตะละกู
แล้วเบาบังไฟเจ้าแต่ว่าบังยา เอ๊ะขึ้นแต่ว่า ขึ้นก็ลงต้มสัตว์ ขึ้นก็ลงบ่ขึ้นก็ลงโอ้สามัคคี <laughs> สามัคคีกัน ขึ้นก็ลงบ่ขึ้นก็ลง อ่านไปนักจูแล้ว ต้มลงต้มไฟแล้ว ไฟแล้ว บาสุดมา บาสุดจับจับจับเอาลงต้ม ฮะ ไป
บ่ไฟเมื่อกี้คืนเมื่อกี้ตกอยู่ห่าน
โอ้บ่
เออตกแล้ว
วันหาไฟบังไฟบางยาดิ
นี่บังไฟบางนี่ในหมู่มหานกะแก่นี่มาจากคนซุยบังไฟ
บาสุดเอาลงต้มนะบาสุด
เออคอยเกียร์คอยยังยังบอกนะเด้อ
สิลอยบ่ลอยบ่ นะเบา ลงเลย ลงไว้ไว้ได้เออ เอา สิขึ้นบ่สิขึ้นบ่บังนี่สิขึ้นบ่ บังไฟไฟ
บังไฟคอย
เจ้าไอ้นี่ คันบ่คันบ่ขึ้นลงต้มไหน
อ้าว
ขึ้นก็ลงต้มจับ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 ไฟกันเลย จับจับไว้จับไว้ จับไว้จับไว้ยศยศยศจับไว้จับไว้ จับไว้
เอ้ย
ไรบังไรบังไรมันสิขึ้นบ่มันสิขึ้นบ่ขึ้นก็ลงบ่ขึ้นก็ลงได้
ว้าวว้าว
แนวนั้น
เศร้า
บ่ ขึ้นก็ลงบ่ขึ้นก็ลง
ฮัลโหล
อ่า อันนี้ อ่าอันนี้แก้วเขา
บ่ขึ้นบ่งามขึ้นบ่งาม
อ่า เอาไปสมัครเด้อ
ยังบ่แม่นยังบ่แม่น
เด้อคุณข้างเด้อ เออนั่งนั่งนั่งตัวยุ่ง
อ๋อทางนี้ลงตุ้มแล้วเนาะ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันบอกว่า
บังไฟเจ้ามาลอยนะบ่าว พอเป็นตาพอเป็นตา บ่ได้ในนี้บ่ได้บ่ได้บ่ได้ เสียใจเอาบ่เสียใจล่างหนึ่งเอาเอาเอาเนาะเอา
ลูกหลาน เอาเด้
บังไฟคอยได้
อ
ว่าก็จะมาล้างนะก็จะมาล้าง เอาล่างหนึ่งล่างหนึ่ง
ตามที่กำลัง
ฮะแล้วบัง ล่างหนึ่งนี่บังไฟคอยสองบัง
เออยับออกยับออกก่อนเออว่าใครสมัคร
บังไฟคอยสองบังเออ
เออ
เออ
มาดูใจบอกสูงบอก
นี่นี่
อ๋อ บอกสูงกับป้า
บ่ล่างหนึ่งล่างหนึ่ง
อยู่นี่เอาไอ้ยาบานว่าเนี่ยไม่เป็นอะไรเนี่ย
บ่ล่างหนึ่ง น้องวินวันนั้นน้องวินเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาละสองล้านเราสองล้านละมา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 ไฟต้องไฟว่างสองล้านแล้วก็
บอกมา ใส่หัวเนี่ยพี่น้องเด้อ
ใช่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 เออละ
อาการหนุนจมหัว
เอาคืนบ่เอาคืนบ่เงิน
ใช้สมัครใจให้เป็นเรื่องเรื่องเรือ
หรือว่าเอาแตก
ใช้สมัครใจอย่าซอลงเลย
บ่เอาแตกบ่เอาคืน
ไปขอหายมากที่เจ้าหัวแตกใครก็บริวารแล้วต่อเด้อเออเอาพ่อพ่อเลยขอแต่ละคน
เอาวะ เอาอยู่แล้วล่างหนึ่ง สองล้านแล้วนะ บ่
เออ
สิบล้าน
มันหลายพวก
หลายโพด ได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่ง
แต่ละถูด้วย ถูด้วย
เออ
ทุกข้างใส่เสียกยาเออจูดไปเลย
ล่างหนึ่งบ่ได้หนึ่งได้หนึ่ง
เออบางคนมี
แตก
จูดให้มันตอนแบบ
แตกแตกแตก
เออตั้งดีๆตั้งดี
เออเออเออ
ตั้งดีๆแต่หุบคุณก็ได้แล้วบ้าง
แตกบางนี่แตก เออ เออ ของเขาของเขา แตกบ่แตกบ่ แตกบ่ เฮ้ยบ่คืน เดี๋ยวทารุ่นเดี๋ยวทารุ่นมาไฟเฮา เอาว่าเสีย ล่างหนึ่ง ล่างหนึ่งเนาะไว้บ่ว่าเท่าแก้วไว้บ่
ก็สามารถตอบอะไรแล้วพี่น้อง เหมือนหมดเลย บางพด
ลงต้มแล้วเนาะ
บางพดมันโจมไป
บ่บ่ได้จุดบังไฟก็ลงต้ม ตอนนี้ยังเซกบังไฟเขาเนาะ ยังเซกบังไฟเขา มันบ่สั่นบ่วะ บ่ทันล่างจะได้สิล่าง บ่ให้เสียบ่ให้เสียจัดไปอย่าให้เสีย เอาออกแล้วนะแกะออกโลด เออดึงออกโลด แทงเอาก็ได้ จำบ่แทกแทกแทกเบิ้งแทกเบิ้งแทกแทกแทก เออโอเคโอเคเบิ้งเบิ้งเบิ้งบอลเขตบอลเขตบอลไม้นี่ บอลไม้นี่นะ บอบอลไม้นี่เออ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  บ่บ่บ่ได้แล้ว ได้ได้ได้ แตก
เด้อแจกการเด้อ
แตกบ่
อ่าโดยเฉพาะทั้งลูกทั้งหลาน
แตกบ่หน่วยนี่ บ่แตก
เออยับมาก้าวเข้ามาก้าวเข้ามาซะจะได้ลูกหลาน
แตกบ่บังนี่บ่แตก เฮ้ย ไปมา เฮ้ยบักโน
เอออย่าบอกอย่าบอกเด้ออย่าบอกเด้อลูกหลานเด้ออย่าบอกเด้อ
อยู่ใส่บักโน บังไฟบักโน
เออเพราะว่าเขาบ่ให้เขาไก่เด้อ
แตกแล้วเสียล่างหนึ่งไป
เพราะว่าลูกหลานเขาจะเลยมีปัญหา
บังไฟบักโน
เออเออ
มามาจับมือจับมือ
เออลูกหลานเขาอย่าบอกก่อนจังหน่อยเอออายุอาการเสียตัวท่านพ่อ
แตกแตก
อ่า อ่าบางไพ่จูดจูดจูดไปเรื่อยๆจูดไปเรื่อยๆจูดไปเรื่อยๆเด้อ อ่าจูดจูดจูดไปลาเด้อจูดจูดจูดโอ้ย
เอามันลงอีกเว้ยเอามันลงอีก บ่เอามันลงอีกนะ
เคมีเคมีนี่เขาแล้วเข้าแล้ว
เอามันลงอีก
เคมีนี่เขาเลยเด้อเบิ่งคักนะ เออเออเคมีนี่เขาสูงเลยเด้อโคสุกก็ได้เออทั้งในทั้งผู้ทั้งนอกทั้งลูกทั้งหลานก็ไปใส่ให้พรเด้ออ่ามีบางไพ่เอาจุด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 ต่อไปเออลูกหลานไว้ลงมาเลย
เสียแล้วล่างหนึ่งก่อนนะ ขึ้นบ่ขึ้นบ่
งอกมามาไว้น้ำอยู่เออเออยัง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 ออกไกลๆเด้อเออ จะได้กันดินคิดต้องมันจะเสถียรแห้งลายเด้อจะได้มันมีคนคนกระตุกอ่าย่านอ่าคนเจ็บคนเป็นเนาะเออเอาต่อไปให้โอเซ่
ลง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  เออจังซี่ละวะ
อ่าประมาณสักแค่
เลือกรถ
โอ้ยเอาที่ซ่อมสูงมากมา อ่าเป็นบรรยากาศ เออตั้งพระบาทที่ตั้งขึ้นนะได้เกิดถามเด้อแต่ว่า
ลงเลยน้องเนี่ย
ยังยังยัง
ลงที่ต้องจะสิลงแห้งลอยเด้อพี่น้อง
ไม่มันแตกเปียก
ลงก่อนลงก่อน
ที่ตั้งไปเลยเด้อ
ให้ซุ่มเย็น
มันมีสีเสียวครับ
เออ
เด้อ
ขึ้นบ่บังนี่ขึ้นบ่
อ่า อ่าจังหวัดจังหวัดเด้อสถานที่เฮานี่นะเออ
มันคือคักแต่ว่า
อ่าบ่ได้คับแคบแต่ว่ายังบางลายอ่าบางไทยลายอยู่
เออ เออเออเออ
เออ แต่ว่าไว้ใส่ว่าทั้งเจ้าภาพ
อาบ อาบ
อ่าทั้งบางไทยเฮาอ่าเออแต่ละมาแต่ละบ้านอ่าสกันไม่สกันเด้ออ่าบ้านนั้นสิคนหินเด้อ
พอแล้วพอแล้วนะเบา
บ้านนาเออบ้านนาอินแดง
เฮ้ย ไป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 เอาลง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  มามาลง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  เออ
เออ
เออเออ
แล้วก็ได้พวกไอ้เจ้าสองสองไฟเนี่ย
เออ
บางครั้งนี่สิลงที่ตมก่อนมองแล้วแน่
ขึ้นก็ลงบ่ขึ้นก็ลง
อ่าอ่าฝากไว้ให้
เออ
ลูกหลานเนาะอ่าตั้งพอตั้งเมตั้งลูกทุกหลานเอามาเบิ่งมาซึ่งร่วมกัน
โอเค
เออเปิดเลย
มารอเผาเด้อ
ไว้ไว้น่ะ
โอ้ยไร
เริ่มตั้งมาเริ่มจุดจุด เกินแล้วไหมบ่แตกกินเกินแล้วแค่เลย ขึ้นแล้วแตกก็กินเลย แตกจะกินเลยนะ ขึ้นแล้วแตกก็กิน ขึ้นแล้วมันกิน จุดจุดจุด ขึ้นแล้วมันแตกกินเขาว่าขึ้นไปบ่แตกกิน
บังไฟเฮาบังไฟเฮา ได้บ่ได้บ่ขึ้นขึ้นจะได้ก็ขึ้น
ขึ้นขึ้น
ขึ้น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  มึงอย่าได้ลูก มึงอย่าได้ มึงอย่าได้ ขึ้น ขึ้น บ่ลงต้มมานี่
ว้า
ฮะ คือว่าบ่ลง
ถ่ายคลิปมวยมาลงต้ม
<laughs> ลงนำกันแล้วจึงมวน
ม่วนเสมันบ่พร้อมมันสิม่วน
เอามังไฟที่มาจูด
บ่มีบังไฟ
<laughs>
ถ้ามีบังไฟสิลงต้มอยู่
ลงต้มลงต้ม
โอ้ยสิทางลงแล้วเลย
ขึ้นบ่เรือขึ้นบ่ บังไฟนี่ไฟนี่บ่บังไฟนี่
เอาความหนักเอาหนักสู้
ไฟเป็นสามไฟเป็นสาม ว้าย แนวนี้เสีย เอา เช็คเช็คเช็คบังไฟก่อน เช็คก่อน พานั่นพานั่นคือเก่า
บังสองแสนบังไม่ล่างเออจังเลยเฮ้ยจังเลยเฮ้ย เรียกน้ำลาย ล่างเรียบร้อย
เหตุคือว่าหรือไม่
เสียคือมาถึงพ่อจังป่ะ คือคือ
ทันละยายไปบ่ ขึ้นบ่ขึ้นบ่
เอาเฮ้ยซาซาซา
ขึ้น ขึ้น เสีย เสียไหม เสียเขาแล้วเสียเขาแล้ว
บังไม่สักบาลัง
แตกคือกัน แตกคือกันบางนี่แตกคือกัน แตกแตกแตก แตกแตกแตก แตก แตกแตกแตกบ่แตกแตก แตกแตก แตก แตกเด้อ แตกแตกแตก กูเสียแล้วกูเสียแล้ว ตอนตอนนี้บังไฟทีมงานบังไฟแตกเขาก็ได้เสียเขาแล้วเนาะ เขาก็ได้ได้ย่างกลับเมื่อเฮือนแล้ว เออ
จะได้จะได้ไป
จบเลยเนาะ จบเลยเนาะการแข่งขันเนาะ อาจจะได้ก็ สิขอปิดคลิปสมีแหละ ที่ไปเฮือนเสียเปาเพิ่นเนาะ เอา พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะ ไป ฝาก เอฟ ซี บัสกุลสกุลกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทีมงานเอาในเด้อทีมงานบั้งไฟแตก <laughs> สิได้ยินเสียงเพลงแน่นิดนึงติดลิขสิทธิ์มาจากเว้ย ไป ครับขอจบคลิปเด้อพอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย